สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก่อนหน้าที่อาจารย์จะเริ่มสร้างรีสอร์ทนะครับ มันมาจากจุดเริ่มต้นที่ เวลาเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะครับ การเข้าพักตามโรงแรมมันก็มีข้อจำกัดมากมายนะครับ เช่น โรงแรมต้องอยู่ในเมืองนะครับ ต้องขนของขึ้นลิฟต์ค่อนข้างจะลำบาก ไม่มีที่นั่งสำหรับ นั่งชมบรรยากาศ และก็ราคาค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่เวลาเราเดินทางไปที่ไหนก็จะมีปัญหาที่เหมือนกัน แต่การที่จะเข้าพักตามรีสอร์ทนะครับ เราก็ค่อนข้างจะเสี่ยงว่าเราจะเจอรีสอร์ทที่เป็นแบบม่านรูดหรือเปล่า ซึ่งมันไม่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะพาครอบครัวเข้าไปพักนะครับ ดังนั้นอาจารย์จึงเริ่มหาข้อมูลความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ที่ท่องเที่ยวหรือเดินทางบ่อยๆว่า ถ้าเราต้องการพักรีสอร์ทดีๆ เราต้องการ แบบไหนบ้าง ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างเป็นต้น แล้วอาจารย์ก็พบว่าการสร้างรีสอร์ท การสร้างเป็นหลังๆนะครับ จะมีที่จอดรถเป็นส่วนตัวทำให้เหมือนกับเราอยู่บ้านของตัวเองให้มากที่สุด นะครับ ไม่ต้องกลัวเด็กๆว่าจะเล่นเสียงดังแล้วก็รบกวนห้องข้างเคียงนะครับ เพราะแต่ละหลังมันก็จะมีพื้นที่ที่ห่างกันนะครับ ได้เด็กๆได้มีโอกาสได้วิ่งเล่นนะครับ ขณะเดียวกันเตียงนอนนะครับ เราก็มีเตียงสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็มีเตียงนอนสำหรับเด็กๆ แยกไว้เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องนะครับ ต้องเป็นตู้เย็นที่ลูกใหญ่ เพราะว่าบางครั้งเราซื้ออาหารเข้ามานะครับ เราต้องการจะแช่อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีจำนวนสำหรับครอบครัวนะครับ ซึ่งบางที่ก็จะเป็นตู้เย็นลูกเล็ก ซึ่งมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ทีวี Wi-Fi จะต้องมีครบนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งปัญหาของคนเดินทางก็คือ หาที่นั่งมุมกาแฟนะครับ ค่อนข้างจะหายากสำหรับรีสอร์ทนะครับ ส่วนตามโรงแรมนี่อาจจะมีนะครับเป็นล็อบบี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นรีสอร์ทของอาจารย์ก็เลยต้องมีสำหรับมุมกาแฟ ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ มีกาแฟมีโอวัลตินนะครับ ไว้บริการเพื่อนๆ 24 ชั่วโมงเป็นส่วนกลางนะครับ แล้วก็เราจะมีเครื่องไมโครเวฟไว้สำหรับบางท่านที่ซื้ออาหารเข้ามาและต้องการที่จะทานร้อนๆนะครับ ก็มีมุมกาแฟแล้วก็มีไมโครเวฟไว้บริการนะครับ ประสบการณ์การเดินทางปัญหาและสิ่งที่ต้องการของลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ บ้านสวนสวยรีสอร์ทเราจัดให้ครบทุกอย่างตามที่ทุกคนต้องการด้วยราคาสบายๆนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับถ้าเดินทางไปหาดใหญ่นะครับจะไปโรงพยาบาลมอ.ก็ใกล้นิดเดียวจะไปสนามบินก็ง่ายจะเข้าเมืองก็สะดวกจะไปสงขลาก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับจะออกทางไหนก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่อาจารย์จะพาไปรีวิวห้องพักและบรรยากาศภายในรีสอร์ทนะครับว่าเรามีอะไรไว้บ้างนะครับ
เพื่อนๆครับนี่คือมุมกาแฟที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะครับเรามีพื้นที่สำหรับส่วนกลางนะครับไว้สำหรับทุกคนได้เข้ามาใช้ บริการนะครับซึ่งอันนี้เป็น ส่วนกลางที่ทุกคนใช้ร่วมกันนะครับ มีกาต้มน้ำมีไมโครเวฟมีเครื่องดื่มไว้บริการพวกเรา 24 ชั่วโมงนะครับที่หน้าระเบียงห้องนะครับเราก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับ เป็นมุมที่นั่งสบายๆไว้ชมบรรยากาศนะครับ ที่นี่เราใช้คีย์การ์ดนะครับในการ ใช้ นะครับ โอเค นะครับ นี่คือ ห้องพักนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ ตู้เย็นนะครับเราใช้ตู้เย็นลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับ นี่ครับแล้วก็เตียงนะครับเตียงนอนนี่จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียง นะครับ แล้วก็จะเป็นเตียงเล็ก สำหรับ ตัวเล็กๆของเรานะครับอีก หนึ่งเตียงนะครับอันนี้คือ ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเราก็มีทุกอย่างครบนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อย่างดีนะ